สวัสดีจ้า คลิปนี้มะนาจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาขยายพันธุ์ต้นพลูลงยากันดีกว่านะคะ พลูลงยาเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ค่อนข้างที่จะยากนะสำหรับมะนานะ แล้วก็ มะนาลองใช้หลายๆวิธีในการขยายพันธุ์เขานะคะ แต่มีวิธีหนึ่งที่มะนาคิดว่ามันเป็นวิธีที่ เห็นผลมากที่สุดนะคะ ก็คือวิธีการล่อรากนะ เดี๋ยววันนี้มา ทำการขยายพันธุ์ต้นพลูลงยาด้วยวิธีการล่อรากให้เพื่อนๆชมนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไปะเราไปชมกันเลยดีกว่าจ้ะ มะนาจะต้องเลือกกิ่งที่จะขยายพันธุ์ก่อนนะคะ โดยจะเลือกจากตรงด้านยอดนะ ก็เดี๋ยวจะดูว่ากิ่งไหนที่พอเหมาะที่จะทำได้นะคะ ก็เลือกกิ่งแล้วได้แล้วนะคะ เลือกจากกิ่งที่เป็นข้อที่สามจากยอดนะคะ ก็คือนับจากกิ่ง นี้ จริงๆเขาเป็นข้อที่สี่แหละ เพราะเขามียอดยอดที่เพิ่งแตกออกมา อันนี้หนึ่งข้อนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ข้อนี้ข้อที่สี่นะคะ เราต้องเตรียมนะคะ ตัววัสดุที่เราจะเอาไปล่อรากนะคะ มะนาใช้เป็นถุงแกง ใส่ ขุยมะพร้าวนะคะ ที่แช่น้ำไว้แล้วประมาณหนึ่งคืนนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็มัด เป็นรูปกรวยแบบนี้ ลักษณะคล้ายๆกับแหนมเห็ดที่เราซื้อมากินจากวังน้ำเขียวเลยอะ ห่อเหมือนห่อแหนมอะค่ะ ประมาณนี้แล้วเราก็จะเอาตุ้ม อันเนี้ยไปล่อรากของต้นพลูลงยานะ นี่พอเราได้อันนี้มาแล้วนะคะ เราก็ จะผ่าเขา ผ่ากลางนะคะ ผ่าเสร็จแล้วแค่นี้ประมาณนี้แล้วเราก็จะเอาไปห่อในส่วนตรงกิ่ง ที่ตรงข้อที่เราเลือกที่จะเอาเป็นข้อที่เราจะล่อรากอะค่ะ แล้วเราก็จะหุ้มเขาไว้ แบบนี้ ตรงส่วนที่เป็นรากตรงข้อเขาอะค่ะ เราจะให้อยู่ด้านในตัวถุงแหนมเรานะ เนี่ยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็คลุมเขาไว้แบบนี้ แล้วเราก็จะใช้เชือกมัดผูกเขาแล้วนะคะ เราก็เอาเขายึดไว้กับหลักหน่อยนะ กันเขาเขาไปถ่วงอะค่ะ เพราะว่าน้ำหนักของตุ้มอะมันหนัก เราก็หาเชือกมาพันเอาไว้นะอันนี้มะนาก็จะพันเขาไว้ประมาณนี้นะคะ ให้เขาเอ่อประคองเอาหลักประคองเขาไว้ เพราะว่าถ้าเราไม่ประคองเขาไว้เนี่ย ตรงส่วนตุ้มอะเขาหนัก มันก็จะพากิ่งเขาเขาเสียหายได้นะคะ หลังจากที่เราห่อละล่อรากแบบนี้แล้ว เราก็เอาเชือกพันเขาไว้หน่อยนะ ยึดให้เขาอยู่กับหลักประมาณนี้นะคะ แล้วก็เวลาเรารดน้ำใช่ไหม เราก็รดตรงช่วงนี้ด้วย ให้น้ำอะค่ะ เขาอยู่ให้ตัววัสดุปลูกอะค่ะ ตัวแหนมของเราอะ มันมีความชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวรากเขาก็จะออกมาอยู่กับขุยมะพร้าวของเรา และเดี๋ยวรากเขาก็จะออกมา แล้วก็อยู่ในขุยมะพร้าวอันนี้นะคะ ถ้าเขาแข็งแรงดีแล้วเราก็แค่ตัดออกไปแล้วก็ไปย้ายลงกระถางได้นะคะ อันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์นะคะ ก็น่าจะเห็นความเจริญเติบโตของเขารากเขาก็น่าจะเริ่มที่จะชอนชัยออกมาแล้วล่ะสำหรับวิธีนี้นะคะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับขยายพันธุ์ต้นพลูลงยาใต้แบบเห็นผล วิธีนี้เป็นวิธีที่มะนาค่อนข้างที่จะใช้แล้วเห็นผลกับต้นพลูลงยานะคะ เพราะว่า เพราะว่ามะนาเคยลองหลายวิธีแล้ว บางวิธีก็สำเร็จ บางวิธีก็ไม่ค่อยสำเร็จสักเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าเขา ขยายพันธุ์ค่อนข้างยากนะสำหรับมะนานะคะ ต้นพลูลงยามันค่อนข้างจะขยายพันธุ์ยาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการขยายพันธุ์ต้นพลูลงยาแบบล่อรากสไตล์มะนานะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายแล้วก็เห็นผล อันนี้เห็นผลค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จากที่มะนาได้ขยายพันธุ์ด้วยวิธีนี้นะ เป็นวิธีที่เห็นผลมากกว่าวิธีอื่นๆที่มะนาเคยทำมาทั้งหมด สำหรับการขยายพันธุ์ต้นพลูลงยานะคะ ก็ยังไงแล้วเพื่อนๆลองนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ ถ้าใครมีสเปกนัมมอสก็ใช้สเปกนัมมอสก็ได้นะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีนะคะ วิธีนี้ก็ ประหยัดแล้วก็ใช้ได้ผลเลยทีเดียว ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปของมะนานะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีจ้า